เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าคุณทราบไหมครับว่ามีปีที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้ออยู่หลายเหรียญเลยทีเดียวนะครับซึ่งแต่ละปีนั้นราคาก็จะแตกต่างกันไปตามความหายากและความหาง่ายนะครับสำหรับใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค้นดูด่วนเลยนะครับเพราะว่าโอกาสรวยจะเป็นของคุณครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหมุนเวียนที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับซึ่งเรื่องราวของเหรียญหมุนเวียนนั้นนะครับนะต้องบอกเลยว่านิยามของมันง่ายๆเลยคือเป็นเหรียญที่ นำออกมาใช้นั่นเองครับแล้วหมุนเวียนที่นำออกมาใช้เนี่ยนะครับนะวันนี้ที่ผมประกาศรับซื้อก็คือดูแค่ปีมีราคาครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยครับถ้าคุณดูข้อมูลของผมแล้วมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับนะสามารถติดต่อหาผมได้ตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ก็คือ Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับสามารถติดต่อหาเราได้นะครับซึ่งร้านปาหนันนั้นรับซื้อหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหรียญหายากอ่าพวกเหรียญหมุนเวียนที่นะตัวติดนะครับนะเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับพวกแร่นะพวกทองคำนะครับเครื่องเงินทองนาคอะไรต่างๆนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับแล้วก็รวมไปถึงธนบัตรเก่าธนบัตรโบราณเครื่องลายคามเครื่องเคลือบอะไรต่างๆนะครับซึ่งนั้นผมก็รับซื้อนะครับเบญจรงค์อะไรเงี้ยซื้อได้นะครับอาวุธโบราณศาสตร์อาวุธโบราณเนี่ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมันเยอะจริงๆนะซึ่งนะมันเยอะขนาดนี้พวกคุณก็ต้องค่อยๆศึกษาข้อมูลกันนะครับเพราะว่านะครับบางทีนะครับของที่มีอยู่ในบ้านคุณนั้นอาจจะเป็นของที่ผมรับซื้อแต่คุณไม่รู้บางทีรับซื้อเป็นแสนเป็นล้านคุณไม่รู้มองไม่เห็นค่าเก็บไว้อยู่ในนะที่เก็บของเก่าคุณเชื่อไหมฮะบางทีนะผมไปนะบ้านบ้านนึงเนี่ยบ้านที่เขามีของเก่านี่เข้าไปดูเนี่ยโอ้โหมันซื้อได้หลายอย่างเลยครับใครที่กำลังร้อนเงินอะไรอยู่ในขนาดนี้นะครับนะก็นะถ้าบางทีไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วก็เทมาขายได้อย่างวันนี้ก็มีเครื่องเงินมาขายเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อก่อนละกันนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อวันนี้ผมจะพูดถึงเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ พระเศียรเล็กแบบนี้ครับ สำหรับพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับทำออกมานะครับถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับวันนี้ขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นปีด้วยอ่านะเป็นปีและต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะอ่าเป็นปีและต้องเป็นพระเศียรเล็กนะครับเริ่มต้นนะเริ่มต้นนะครับนะปีแรกที่นะผมประกาศรับซื้อนะต้องบอกเลยว่านะผมอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้นะครับนี่คือหนังสือนะที่ระลึกนะครับเหรียญกระสาบไทยนะครับโดย นะคุณหมอนะอาจารย์หมอชัยยศนะครับเป็นคนทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับสำหรับนะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นมีเนื้อทองเหลืองและมีเนื้อทองแดงนะครับถ้าเนื้อทองแดงจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองจะเป็นพระเศียรเล็กดูง่ายๆเลยนะครับเริ่มจากนะเหรียญปีแรกที่ผมรับซื้อเลยครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั้นเป็นเหรียญปีแรกนะครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่ทำออกมานะครับเป็นเซตของนะครับนะพระธาตุอะไรต่างๆนะครับซึ่งนะเหรียญปีแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นนะครับเป็นการเริ่มต้นการผลิตครับการเริ่มต้นการผลิตปีแรกทำออกมาถึง ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญ นะห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันเหรียญครับคู่มือบอกว่าเล่นกันประมาณเหรียญนึงประมาณเหรียญละสองร้อยนะครับสำหรับสภาพไม่ผ่านการใช้ครับนะถ้าสภาพผ่านการใช้ปัจจุบันนะร้านปาหนันรับซื้อเหรียญหนึ่งนะจะอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบบาทแต่ต้องสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยนะครับดูเลยนะใครมียี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยลองออกมาดูปีสามสิบมีราคาแล้วนะครับนะสามารถเอามาขายเราได้นะครับไม่เกินสามสิบบาทครับช่วงนี้ประมาณนี้เพราะราคาขายกันก็ยังไม่ถึงห้าสิบบาทนะต่อแต่ต้องเป็นสภาพสมบูรณ์ด้วยเน่าๆไปไม่เหมาะแก่การสะสมก็เอามาทำความสะอาดหรืออะไรไม่ได้สนิมกัดหรืออะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยครับไม่เหมาะแก่การสะสมถ้าสภาพสวยๆร้านปาหนันขายเหรียญหนึ่งนะก็ขายเหรียญหนึ่งก็เป็นร้อยเหมือนกันนะช่วงเวลาเทนะเวลาบางทีก็นะร้อยสามสิบนะถ้าบางทีอยากแจกอยากอะไรก็เท่าทุนเลยร้อยหนึ่งเหลือประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูปีต่อมาปีต่อมาคือเหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองสำหรับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนั้นนะครับปัจจุบันราคาที่รับซื้อกันก็จะมีสภาพที่ ผ่านการใช้ผ่านการใช้มานะครับปัจจุบันราคารับซื้อผ่านการใช้นะอยู่ราวๆประมาณนะ สองพัน บาท สองพัน บาทนะ สองพัน บาทนะประมาณนะประมาณนี้แหละนะครับไม่เกิน สองพัน บาทนะยังไม่เกิน สองพัน บาทบางทีก็สภาพยับเยินกันไปก็ประมาณนะครับพัน สองพันหรือประมาณนี้ พันห้าร้อย หรือประมาณนี้ครับตกลงราคากันได้ถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้แต่ไม่ได้อยู่ในแผงราคารับซื้อปัจจุบันนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทครับแล้วถ้าเกิดอยู่ในแผงเหรียญนะครับราคารับซื้อปัจจุบันนะครับก็นะขายกันปัจจุบันก็ราวๆประมาณ หกพัน นะครับอาจจะนะประมาณนะครับนะ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับแล้วอีกปีหนึ่งก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับปีสิบสองนะเพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นเท่ากันก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะเท่ากันนะครับแต่นะปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยจะมีทีเดียวอย่างหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่ไม่ได้อยู่ในแผงนั้นจะหายากกว่าปกติผมจะเจอแบบอย่างปีสี่สิบสองเนี่ยนะนอกแผงเนี่ยผมก็เจอนะไม่ผ่านการใช้นะยกตัวอย่างอย่างเหรียญเนี่ยนะ ปีสี่สองอ่านอกแผงเนี่ยก็เจอนะแต่ปีสี่สี่นอกแผงนี่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับราคารับซื้อก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับสำหรับเหรียญที่อยู่นอกแผงนะครับราคาก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทอ่า สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับถ้ามีแผงถ้ามีแผงหรืออะไรปกติเราเอาไปใส่ตลับเกณฑ์หรืออะไรไม่ได้คนก็เสียดายแผงแต่บางคนเขาอยากเก็บแผงก็ซื้อกันได้อยู่ประมาณนะครับนะ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับนะหลวงพ่อว่าเล่นกันปัจจุบันประมาณ หกพัน บาทนั่นเองครับแล้วก็มานะสุดท้ายนะครับสุดท้ายนั้นค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนครับเพราะว่าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นนะครับต้องบอกเลยว่านะครับมีทั้งสภาพนะที่เป็นทองเหลืองและเป็นทองแดงอ่านะมีทองเหลืองทองแดงนะแต่วันนี้ผมพูดทองเหลืองนะทองเหลืองจะต้องเป็นหัวเล็กอย่างนี้นะทองเหลืองเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะจำนวนการผลิตบอกไว้ว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เหรียญแต่จากที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อมาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหายากมากๆครับถึงแม้ว่าคู่มือประเมินไว้ว่าเหรียญละสองร้อยนะครับแต่ปัจจุบันราคาที่ประกาศรับซื้อกันนะฮะเหรียญหนึ่งนะข้อมูลการผลิตเยอะจริงแต่เหรียญหนึ่งนะสภาพผ่านใช้เนี่ยอาจจะเป็นพันเลยครับไม่ผ่านการใช้นะราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทหรือถ้าใครมีตอนนี้นะครับผมอยากได้ติดต่อมาก่อนหนึ่งเหรียญเนี่ยผมให้เลย ห้าพัน บาทสำหรับนะครับเหรียญเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองนะเนื้อทองเหลืองนะครับก็ติดต่อหาผมได้นะอย่างที่บอกแหละนะครับใครมีที่ผมประกาศรับซื้อสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับอ่าแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ทุกช่องทางนะครับขอให้ตรงตามที่เราประกาศรับซื้อนะครับได้เงินแน่นอนนะครับนะผมว่าหวังว่าหลายคนจะเข้าใจนะบางทีถ้าเกิดคุณติดต่อมาแล้วมันไม่ใช่ของที่เราประกาศรับซื้อต้องเข้าใจเราด้วยนะครับอย่าได้ด่ากันเลยนะฮะเพราะว่าอย่างหลายคนนะอยากขายแบบในสิ่งที่เราไม่ได้ประกาศรับอ่ะนะคุณไม่ได้ศึกษาอะไรข้อมูลดูแค่ปกอย่างเดียวนะครับก็เสนอมาแล้วอันนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าศาสตร์ของเหรียญมันมีค่อนข้างเยอะผมมีข้อมูลอ้างอิงและผมเนี่ยนะเข้าร่วมการประมูลหลายครั้งเจอของที่หายากไม่เคยเห็นมาแล้วก็เยอะแยะมากมายครับอะไรที่คุณไม่เคยเห็นนะไม่ใช่ว่ามันไม่มี